ลด 50% ทุกรุ่นที่มาไลฟ์ในวันนี้ 6 รุ่นสุดพิเศษนะคะ กระเป๋าช่องเยอะเบาสบายไหลในคอลเลกชัน Light Carry หนังวีแกนที่มาดูกันเลยนะคะว่า 6 รุ่นที่ลด 50% ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะขอเริ่มที่รุ่นแรกกันเลย Light Carry 12 รุ่นที่ 12 ของเรามี 13 ช่องการใช้งานนะคะ ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 3,490 บาทนะคะ ราคาเต็ม 3,490 บาท แต่วันนี้จะโปรโมชั่นลด 50% ไปให้เหลือแค่ 1,745 บาทเท่านั้นสำหรับ Light Carry 12 นะคะ มาเดี๋ยวรุ่นที่ 2 กันเลยดีกว่านะคะ รุ่นที่ 2 นะคะ ขอกลับมาที่รุ่นนี้ที่เราเพิ่งไลฟ์จบไปเมื่อสักครู่นี้กับ Light Carry 16 Light Carry 16 เอ้ย Light Carry 6 ขอไป Light Carry 6 นะคะ ที่ดีไซน์เรียบหรูดูดีแบบนี้เหมือนจะมีช่องน้อย แต่น้องมี 14 ช่องการใช้งาน มีฟังก์ชัน built-in wallet ภายในนะคะ ราคาเต็มน้องนะคะ 2,890 บาทนะคะ ราคาเต็มน้อง 2,890 แต่ว่าวันนี้ลดให้ 50% เลยนะคะ เหลือแค่ 1,445 บาทเท่านั้นนะคะ 1,445 บาทเท่านั้นกับ Light Carry number 6 รุ่นที่ 6 ของเรา กระเป๋าช่องเยอะเบาสบายไหลมีให้ 2 สายสะพาย ช่องจัดเก็บ 14 ช่องการใช้งานค่ะ อ่ะ มาถัดมานะคะ รุ่นนี้รุ่นในดวงใจของนิ้ง Light Carry 16 นะคะ น้องหูเปียดีไซน์เก๋มาก น้อยแต่มาก แต่นะคะมี 17 ช่องการใช้งาน 17 ช่องนะคะ เห็นดีไซน์แบบนี้มี 17 ช่อง ใครอยากดูรีวิว เดี๋ยวไลฟ์จบย้อนกลับไปดูได้เลย นี่มีรีวิวไว้ให้ต้นไลฟ์แล้ว แต่ตอนนี้ขอสรุปให้ฟังและแจ้งราคาก่อน ราคาเต็มน้องนะคะ 2,790 บาท แต่ว่าวันนี้ลด 50% ไปให้เหลือแค่ 1,395 บาทเท่านั้นนะคะ กับ Light Carry 16 รุ่นที่ 16 ของเรานะคะ มีสายยาวให้ด้วยนะ อ่ะ ถัดมานะคะ ไปถึงอีกหนึ่งรุ่นในดวงใจของนิ้ง Light Carry 19 ทรง Half Moon ที่สะพาย up look ให้ดูดีได้ง่ายๆ ทรงไม่จำเจ จุของใช้จำเป็นได้ครบ ตัวสายมี support บ่านุ่มๆแบบนี้สะพายสบายแน่นอนจริงทุกรุ่นสะพายสบายหมดนะคะสำหรับ Light Carry 19 ของเรานะคะ ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 2,690 บาทนะคะ 2,690 แต่วันนี้นะคะ อุ้ยมีอะไรติดมาดู แต่วันนี้นะคะนิ้งจัดมาให้นะคะ ลดราคาเลยนะคะ เหลือแค่ 1,345 บาท ลดไปเลย 50% นะคะ รุ่นนี้มี 14 ช่องการใช้งานนะ 14 ช่องการใช้งาน หน้าตาข้างในฟังก์ชันไม่ได้เรียบเหมือนด้านหน้าดีไซน์กระเป๋าแน่นอนนะคะ เราจะเต็มฟังก์ชันภายในให้อยู่แล้วสำหรับกระเป๋า Hadara เนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นรุ่น Light Carry 23 Light Carry 23 นะคะ สามารถคล้องแขนก็ได้หรือสะพาย ขึ้นไหล่อย่างนี้ก็ได้หรือ cross body ก็ได้นะคะ มีทั้งหมด 12 ช่องการใช้งานดีไซน์น้อง ดูดีน้อยแต่มากนะคะ ราคาเต็ม 2,690 แต่วันนี้ราคาหาร 2 ให้เลยนะคะ เหลือแค่ 1,345 บาทเท่านั้น 1,345 บาทเท่านั้นนะคะ กับรุ่น Light Carry 13 ค่ะ แล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ เป็นทรงเป้เนาะอ่ะ สำหรับใครที่กำลังรอเป้อยู่ไลฟ์นี้เรามีเป้หั่นราคา 50% มาให้ด้วยนะคะ กับรุ่น Light Carry 11 น้องอันนี้จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดจะเป็นสีที่นิ้งชอบที่สุดในรุ่นนี้นะคะ เพราะน้องน่ารักมากนะคะ น้องเป็นเป้รุ่น Light Carry 11 แต่มี 12 ช่องการใช้งานตัวสายนะคะ เป็นสายนุ่มบ่านะคะ บุฟองน้ำหนา 5 มิลลิเมตร กระจายน้ำหนักได้ดีนะคะ แล้วก็ปรับสะพายได้ถึง 7 สไตล์นะคะ ราคาเต็มน้องจะอยู่ที่นะคะ 2,990 แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นให้นะคะ เหลือแค่ 1,495 บาทเท่านั้นกับ Light Carry 11 ของเรานะคะ